สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับ SC มลชัยครับที่เพจ Isuzu พระนครสาขาตลาดไทครับผมวันนี้ VIP นิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีลูกค้ามารับรถ Mu X นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักลูกค้ากันครับผมที่แนะนำตัวหน่อยครับชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะ นิตยาวัฒนวิจิตรค่ะ
ครับชื่อเล่นชื
เจน่ค่ะ
อคุณเจนนะครับ คุณเจนครับคุณเจนรู้จักที่โชว์รูม Isuzu พระนครสาขาตลาดไทได้ยังไงครับ
อ๋อคือมาซื้อของไปขายที่บ้านนะคะ
ครับผม
ก็ได้ขับผ่านมาแล้วบังเอิญว่าแวะผ่านมาเข้ามาดู
ครับ
ผ่านมาดูค่ะ ก็เลยเห็นแล้วถูกใจก็เลยเรามาสอบถามดู
อ๋อ ครับผมก็คือ
ก็มาเจอกับคุณมลชัยเนี่ยค่ะ
ครับก็คือของเราแต่งรถไว้โชว์นะครับเป็น Mu X
ค่ะใช่
ใส่แม็กใส่สเกิร์ตไว้ลูกค้ามาดูแบบโอ้โหสะดุดแบบเอาแบบคันนี้เลยนะครับก็เลยเป็นที่มาของการแลกเปลี่ยนรถนะครับของคุณเจนเนี่ยนะครับใช้รถ
ค่ะ
อะไรอยู่ครับผม
X Series 4 ประตูค่ะ Isuzu X Series 4 ประตูค่ะ
ครับผมแล้ว ครับผมแล้วของเราคือแคมเปญเป็นยังไงครับเอารถแลกรถเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้จะเป็นรถแรกรถเลยนะคะทำได้จริงค่ะอันนี้คุณมลชัยและที่สาขานี่ช่วยดันให้เต็มที่เลยนะคะ
ครับผม โอ้ครับผม
ค่ะ ยินดี ทุกท่านนะคะแนะนำเลยค่ะสาขานี้ช่วยได้จริงๆค่ะ
ครับผม
ทำได้ฝันให้เป็นจริงได้นะคะ
ครับผมอันนี้ยืนยันจากปากผู้ใช้จริงครับผมคุณเจนครับก็บอกว่า
ค่ะอันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ
รถนะครับใช้ Isuzu อยู่แล้วก็มาแลกเป็น Mu X ได้นะครับใครที่ อยากจะใช้รถ Mu X นะครับบางทีเบื่อ4ประตูเบื่อแคปแล้วอยากเปลี่ยนเป็น Mu X ก็เข้ามาสอบถามได้ครับเรารับเปลี่ยนรับเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม
ใช่ค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวให้คุณเจนนะครับ ช่วยเชิญชวนหน่อยครับว่ามาออกรถที่นี่มันดีมันง่ายมันถูกใจยังไงครับผม
แนะนำทุกท่านนะคะที่ถ้าผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือได้เห็นคลิปนี้นะคะก็แนะนำที่สาขา ตลาดไทยพระนคร อีซูซุพระนครตลาดไทนะคะ
ครับผม
คือ ทำฝันเราให้เราเป็นจริงได้นะคะแนะนำจริงๆค่ะรถแลกรถก็สามารถทำได้นะคะ
ครับ ครับผม
เงินดาวน์น้อยก็มีสิทธิ์ทำได้นะคะ
ครับผม
ทุกอาชีพค่ะสามารถค่ะ ยินดีค่ะ
ใช่ครับแล้วของคุณเจนอาชีพอะไรครับ
ค้าขายค่ะอาหารตามสั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ
ขายอาหารตามสั่งขายอาหารตามสั่งอยู่หน้าบ้านนะครับผมก็ออกรถ Mu X กับเราได้ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณเจนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ค่ะเช่นกันค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับผมก็นะครับนี่ยืนยันจากปากผู้ใช้จริงครับคุณเจนพูดได้ดีมากเลยบอกว่านะครับออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับแล้วก็
จริงค่ะ
ทุกความฝันเป็นไปได้ครับผมลูกค้านะครับขอเพียงแค่มีความตั้งใจจริงครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องการซื้อจริงนะครับเราสู้ทุกโปรทั่วไทยนะครับสู้ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผม SC มลชัย และคุณเจนเดี๋ยวไปส่งมอบรถกันก่อนครับผมขอลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ